สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบปะกับทางช่องน้องเอพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเอก็เอาเลขเจ้าของฟาร์มนะคะ เขาถูกมางวดที่ผ่านมาก็ถูกบนล่างนะคะ ก็ถูกบ่อยมากนะคะ แอดก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเผื่อชอบนะคะ อันนี้ถ้าชอบก็จัดนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ เจ้าของฟาร์มให้ตัวเน้นนะคะ 4774 นะคะ ตัวกั้นนะคะ 49 49 46 นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ซื้อบนล่างนะคะ กลับด้วยนะคะ แล้วก็มาที่เลขขบวนรถไฟที่นายกนั่งนะคะ เขาบอกว่าเปิดขบวนรถไฟสีทองอะไรนี่แหละค่ะ หมายเลขตู้นะคะ 1895 นะคะท่านผู้ชม เพื่อนๆก็ลองจับคู่ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะจับสามตัวถูก แบบสามตัวตรงๆก็ได้นะคะ ส่วนแอดจับได้ 1895 1915 นะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขพญาบึงนะคะ ไปขอมานะคะ เมื่อคืนนี้นะคะท่านผู้ชม ขอเมื่อคืนนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสามตัวนะคะ คือ 03 นะคะท่านผู้ชม งวดนี้แอดก็เลยพากันไปขอนะคะ ก็ได้นะคะ ครั้งแรกพญาบึงดันมาสามตัวนะคะ คือ 817 นะคะท่านผู้ชม เราขอแค่สามตัวนะคะ แต่ท่านก็พญาบึงให้มาดันมาอีกสองใบนะคะ คือ 23 อันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าชอบไหม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็มาต่อเลขปู่ 40 นะคะ งวดนี้ให้บนนะคะ 93 ล่าง 49 นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้น อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี 63 นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีปังๆทุกคนนะคะ